เดี๋ยวเรามาจับตามองหลงโบตัวนี้หน่อยครับ ว่าน่าจะยกไหม จังหวะตีวงเข้าดำเนาะโอ้ไฟสวยครับไฟสวย หลงโบตัวนี้ไฟสวยครับ ดูท้ายครับอัศจรรย์ครับพี่น้องอุ้ยท้ายนี่ สามเมตรสี่เมตรได้ครับท้ายก้นบึ้งเนาะมันเริ่มเทิมครับโอ้ยอ้อยนี่หนักน่าดูครับแบบนี้เรียงลำมาอัศจรรย์เลยครับตัวนี้ ไฟสวยครับ สีน้ำเงินเนาะด้านล่าง อืมสวยสวยเอ้า เลี้ยวไม่เข้าอีกครับดูครับท้ายยาวเนาะเออ โยกหน่อยครับโยกมีโยกเนาะ โอ้ย เฉียด ลูกพ่วงเข้าไปเลยครับ <laughs> เลี้ยวไม่เข้าครับท้ายยาว เอามาดูจังหวะตีวงเข้าดำบ้างครับฟุโซเนาะ วัยรุ่นก้นบึ้งครับพี่น้องโอ้ยไฟนี่อัศจรรย์ครับพี่น้อง <laughs> โอ้เทนของเขานี่สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินเขียวเนาะ รอบกระจังนี่สีเขียวครับอุ้ยแสบตาเหลือเกินครับไฟเนาะ <laughs> นี่แต่ว่าเข้าไล่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับไฟเนาะตัวนี้ดูครับว่าจะยกล้อไหม ฮึบ ก้นบึ้งครับ อุ้ยเดินพิเศษมาเลยครับพี่น้องเอ้าลอยครับหน้าลอยครับเอ้าอุ้ยสะบัดครับอุ้ยท้ายยาวครับพี่น้อง <laughs> ดีว่าเกียร์ของเขาดีเนาะเดินช้าๆขึ้นสบายอยู่ครับ อ่าเกียร์ไม่ดีนี่ต้องกระแทกนี่ยกล้อแบบนี้ โอ้ยดูท้ายครับอัศจรรย์ครับ <laughs> ด้วยว่านี่ เลี้ยวไม่เข้าครับตัวนี้ ดูครับจะได้โยกกี่ที นู่นหน้าไถไปแล้วครับ โอ้ยรถก็สวยรอครับ ไฟก็สวยเนอะอ้อยยิงสวยครับ ไฟไหม้เรียงลำดีมากครับ เอาเข้าได้ไหมลูกพี่โอ้ยได้ครับได้ อาศัยพื้นคอนกรีตนี่ดันไว้เลยครับเลี้ยวเข้าไปเนาะ <laughs> วัยรุ่นก้นบึ้งครับฟุโซหลงโบเนาะ ตัวนี้ สุดจัดครับวัยรุ่นก้นบึ้ง